นี่นะฮะทุกคนเราเจอนะฮะมหาลัย แล้วก็เจอเจอคนที่เรียนมหาลัยจริงๆนะฮะแล้วดูข้างหลังเป็นคอนเสิร์ตข้างหลังเป็นคอนเสิร์ตอะไรนะ
เอเชียน
อ่าเอเชียนนะฮะ
นี่สภาพกูตาย
ดีฮะในที่สุดเราก็เจอเพื่อนเรานะฮะอ๋อมหาลัยนี่อยู่ติดกับ stadium คอนเสิร์ตเลยเนี่ย
ต้องใส่หมวกไว้อะไม่หล่อเลย
โอเค อันนี้เพื่อนผมบอกให้รอเพื่อนเพื่อนฝรั่งนะฮะได้เลยเดี๋ยวรอมันมาแล้วค่อยไอ้นี่ทีเดียวโอเค
Coming up to you and asking for pictures.
ผลเรา
Alright, it's rolling, bro.
Yo, what's up, boys? D J Lucas here.
This, this, this is Lucas.
Coming at you from London. Uh, pass the mic to my boy, Young Pelvin.
Young P.
How's it going? We're in the London City. O two behind me. The vibes are real.
Mm.
Stone Island on my goddamn body.
Alright.
That's it.
So, what you listening today, boy?
Today I'm listening to Despacito by the by the Migos. Love that song.
Gang went vacant. Niggas act like some been taken. What? Ain't nothing but a little.
What the remix, bro? Alright, Kika, say something to Mike.
Hi, people.
นี่แหละคือเพื่อน เพื่อนมันเพื่อนเพื่อนผมนะ
เพื่อนผมเนี่ย
Toes, yeah, I say yeah with the five toes, ten toes, I don't mind, bigger than pack.
Hey.
Racks on the racks on the racks,
hey.
Yeah, I got my wool jacket, yeah, I'ma show some placket with no zip, I just a button.
You got James, Lucas, ah, uh, the black guys, yeah, มันก็ดูที่กูทำไอ้ freestyle
Yo.
I never die อ่ะตอนที่กูอยู่อยู่ University London Liverpool อ่ะอ่ะ make a video on TikTok yo
That boy up for that.
This bro.
ไป Let's go อยู่
โอเคครับทุกคนไปวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนเจมส์นะฮะ
ก็ซิดนีย์มาใหม่แล้วที่ผมอัดนะเพราะว่าอาหารเพิ่งมาซิดนีย์บอกว่าที่นี่มึนๆ อาจจะเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้อาหารมาแล้วแต่ดูอาหารก่อนว่าสั่งอะไรมากันมากันมามากันมาพูดไม่รู้เรื่องเลยดูอาหารก่อน อันนี้ก็เป็น Fish and Chips สำหรับของผมนะครับ ร้านชื่อ Pilot เป็นผับ
เนี่ยทุกคนเป็นไฟนี้อร่อยกว่าว่ะ
เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปที่ปากเขานะว่าเขากินยังไง
ใกล้ไป โอชิ
How is it babe?
ดีมาก
ดีมากนะครับถือว่าใช้ได้ร้านนี้ ถ้าจะมายังไงเนี่ย ก็มากันเอง
ร้านชื่อ
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย อ่ะ ให้ดูรอบๆดีกว่า บอกกันแค่นี้ ถ้าจะมาก็อย่าหากันเอง
What What the fuck ที่นี่นะเขาให้ซอสมาเยอะกว่าที่ที่ผมไปกินที่แรกนะครับทุกคน แต่ว่ามันจะเพิ่มมาก็คือมายองเนสนะครับ ที่นู่นนี่มายองเนสนั่นเองที่นี่ให้มายองเนสไอ้ใกล้ไป
จริงจริงเฟรนช์ฟรายนี่เขามีสูตรลับ เพราะว่าเขาปลูกมาจากเอ่อตรงตรงข้างๆคุกอาซาคาบัน เป็นเกาะที่ต้องนั่งรถไฟเหาะไป แล้วก็ถ้าถ้าไม่มีไม้กวาดกายสิทธิ์เนี่ย ก็ยากที่จะเก็บเก็บเกี่ยว มันก็เลยทำให้เฟรนช์ฟรายที่ที่เนี่ยเนี่ยมีความพิเศษ ซอสทาทาทำมาจากที่บ้านของทาทายัง
นั่นแหละทุกคนขอตัวกินก่อนอ่ะตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปเราเราจะไปโดยการนั่งเรือ
เรือ
นั่งเรือกลับบ้านของเจมส์นะ
นั่งเรือไปไทย
ถุย
สองเดือนเจอไงคนที่ดูอยู่อะรอเน็ตมันติดอ่ะคอยอัพโหลดวิดีโอ
Uber Boat นะเราเข้าไปข้างใน Let's go นะ
เดินเดินนำเลย
คนนั่งเรือครั้งแรกในลอนดอนว่ะ First time เนี่ยฮะเรือยังใหญ่ เนี่ยฮะเรามานั่งชมวิว Is a view in London ไม่เห็นอะไรเลย มืด เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย เสียงจะดังนิดนึง
ใครเห็น location ก็ตามมานะครับ ผมอยู่คนเดียว
อัดเพลงครับ นี่ทำมาเล่น เล่นเล่นที่ไหน
จะกูแรปหน้าใหม่ที่ฝุ่นเกาะไพเราะนี่แม่งโคตรสนอไอ้ไม่เฉพาะที่กูไม่เฉพาะอ่ะภาษาไทยกูไม่ไม่ค่อยถนัด ภาษาอังกฤษกูไม่ค่อยถนัดคู่ภาษาคนไม่ค่อยถนัด
อ้าว
แต่กูพูดเป็นแต่
อ๋อเขา work คือห้องนอนแค่นั้นเลย
ห้องนอนห้องนอนไปดูห้องนอนแหละไป
อ่ะ home tour แบบ real ๆ real จริงๆ
ไอ้จัดบ้องจัดบ้านนี่อะไรนะครับห้องนอนก็เป็นแค่นี้
เฮ้ยโอเคมันอยู่คนเดียวมันก็ใหญ่แล้วนะอย่างเงี้ย
ใหญ่ใหญ่ อยู่สบายตามสไตล์คนไทย
เออ
ก่อนไปนะต้อง test หน่อยว่าเตียงผมนุ่มไหม เหี้ยฟันสด
ไอ้ ไอ้เหี้ยตัดต่อกูตัดยังไงอะอย่างเงี้ย โอเค let's go bye bye
ตอนนี้เราก็มาถึง Lighthouse Theatre นะครับ ก็มารอ จะเข้างาน
นี่นะครับ นี่คุณแม่ติดให้คุณพ่อ เต็ม
เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาว่า
นี่ครับของเรานี่อันนึง
มีอันไหนอ่ะ
นี่ไง
เอ้า
เป็นไง ประสบการณ์เป็นไงครับครั้งแรก
ยังไม่รู้เลย <laughs> ยังไม่ทันเข้าไปเลย
ไปครับ ตามซันฟานไปนะฮะ นี่คือคอนเสิร์ต มาเป็นไงครับ ครั้งแรก เป็นไง
กำลังอยากได้เครื่องดื่ม
เดี๋ยวอันนี้นะทุกคนคือน้องเหนือนะฮะ
ครับ
ทำ YouTube เหมือนกันช่องอะไร
ต้องหนุนแอนเหนือครับ
อ่า เนี่ยน้องเหนือก็มาเรียน Foundation กับซันฟานนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนชวนเรามานั่นเอง
จองไว้ตั้งแต่ที่ไทยแล้วก่อนจะมา
อ่ะเหนือเหนือนุ่นนี่คือนุ่นนี่คือใครครับ
หนุนน้องสาวครับ เป็นแฝด
เป็นแฟน ไปติดตามช่อง YouTube ของน้องกันด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
เออ
เออ
คุณมากที่ไร้สาระไปด้วยกันทุกลอนดอนส่งเสียงให้อีกที โอเคสำหรับวันนี้ ขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะทุกคน
The next day.
สวัสดีทุกคนเช้าวันสุดท้ายที่อยู่ที่ลอนดอนของผมสำหรับครั้งนี้ เออทุกคนอาจจะเห็นมันทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าเราแบกกันมาคนละสองใบ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกันเลยนะจ๊ะ นี่ครับทุกคนที่ผมสั่งมาลาซานญ่าดูความน่ากินของมัน คุณพ่อ confirm ใช่ไหมฮะกินหอมไหมฮะ
กลิ่นน่ากิน
อ่าให้ดูตอนตัดนิดนึงนะฮะ นี่อืมดูควันร้อนเลยอืม
รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติซอสของเขาอะเข้มข้นครับทุกคน แล้วก็เขาทำมันเป็นอันนี้ลาซานญ่าเนื้อนะครับลาซานญ่าเนื้อ แล้วก็ตัวชีสของเขาอะผมชอบตัวชีสเขาอะตัวชีสเขาอะหอมประเด็นคือหอมมากตัวชีสเขาอะอ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนซึ่งตัว hot chocolate อันเนี้ยช็อกโกแลตของที่นี่นะครับ บอกเลยว่าแต่ hot chocolate ที่นี่ครับมันหวานในมันหวานกลมกล่อมในตัวของมันไม่ต้องเติมอะไรเยอะเลยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวขอตัวกินแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะพาไปร้านของหวานอีกร้านหนึ่งนะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้ว แล้วก็น้องผมก็เรียนเสร็จพอดีเลย แล้วก็มาเจอกันนะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะอยู่กับน้องแล้วนะฮะ
เศร้าอ่ะทุกคนเอาไว้เราใช้ชีวิตเอง
มื้อสุดท้ายที่เราจะกินด้วยข้าวด้วยกัน โอ้ทุกคนดูดิเป็นไง สุดยอดไหมร้านนี้
ก็ยังไม่เคยกินเลยค่ะ แต่ว่า เอ้ยเคยกินแล้วผิดเอาใหม่ทุกคนหนึ่งของทำเบอร์เคยรู้เรื่องอะ
ยกขึ้น อ่าราดให้ทั่วๆโอเคเอาเลอะเลอะ เลอะมือ
นะฮะกับคุณแม่ไง
หวานหวาน
เหรอ นี่กินกันไอเนี้ยทุกคนเลยทุกคนเลยล่ะอืมเนื้ออร่อยหวานมาก
อืม
อร่อยเหรอคะ I would rate
อืมอืมอันนี้อร่อยนะ แต่ของสำหรับผมนะฮะ ถือว่าอันนี้ signature เขาผ่านเลยสำหรับผมนะ
ต้องใส่ช็อกโกแลตเยอะๆ
อันไหนอร่อยกว่าครับ ระหว่าง
คนละแบบอ่ะ อันนี้มันเป็นชีสเค้กอันนั้นเป็นช็อกโกแลตเค้ก
วันนี้หนูแบบว่าใส่แล้วมีคนมองเต็มเลย คือไม่ใช่มองที่สวยนะทุกคนเขาจะคือมองที่แบบใส่สั้น เพราะว่าแบบทุกคนน่าจะหนาวกันแต่หนูไม่หนาวแล้ว
นี่ เก่งจริงๆโอเคทุกคนงั้นขอตัวกินขนมก่อนนะจ๊ะ น้องสาวเราก็ลงไปส่งแน่
อยากกลับไทยด้วยทุกคน
เออทุกคนถ้าใครอยากติดตามน้องสาวผมนะครับ ติดตามได้ ไอ จี ซันฟานได้เลยนะครับ ขึ้นตรงนี้
แต่ว่าไม่ได้ลงรูปอะไรเลยนะ
ไปติด
ติดตาม
ติดตามได้นะครับ ใครอยากกับเห็นน้องสาวผมก็
ลง story ไอ จี ลงรูปบ้างค่ะแต่จะลงละ เพราะว่าอาคายรูปไปหมดเลย
ใช่
ก็ยังไม่ได้แบบ ตอนแรกก็คือยังยังรู้สึก chill อยู่ทุกคนเหมือนมาเที่ยวหรอกว่าเพราะว่าเริ่มเรียน week แรกๆมันก็ยังไม่ได้มีอะไรแล้วแบบเป็นอะไรที่ซันเคยเรียนมาอยู่แล้วด้วย ก็เหมือนแบบปูพื้นฐานปู basic ก่อนเข้าใจทุกอย่าง chill โอ้โห so หนาวทุกคนดูแต่งตัวหนาวมากบ๊ายบายค่ะมาเจอไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าก็มาใหม่มาก็มา
บ๊ายบาย
ตั้มปัตเตนี่
กับปัตติเนะ
สู้สู้
ไปจริง
ไปจริง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย See you bro.
See you โอเค ไปจริงๆแล้วนะ
บ๊ายบาย
Let's see this. Yeah. หมดเลย
Maybe.
Yeah.
บ๊ายบาย
เจอกันที่สนามบิน How long does โอเค ทุกคนกดไลค์เยอะๆนะฮะ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับนะถ้าคุณชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณแคร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งอ่า